ต้น รื่นฤดี เผย หายทันงานโคตรอินดี้ 8 พฤศจิกายนนี้แน่นอน ฟิตซุ่มซ้อมอย่างหนักค่ะสำหรับ 3 หนุ่มวงรื่นฤดี เจ้าของอัลบั้มให้กราบตีนก็ยอม เพลงเปิดตัวที่สร้างชื่อให้กับวงรื่นฤดี ด้วยยอดวิวใน YouTube นับล้านวิว เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจคอเพลงอินดี้มาโดยตลอด เกาะติดกระแสมาอย่างยาวนาน ขณะที่ทางต้นสังกัดบริษัทรถไฟดนตรี ก็ได้ปล่อยเพลงออกมาให้ฟังเป็นระลอกระลอก ไม่ว่าจะเป็นเพลงล่าสุดอย่างเธอซาดิสเสียดสีกระแทกกระทันบีบหัวใจขาโจให้อยู่ไม่นิ่ง ขาโจเตรียมเฮได้แล้วค่ะพบกับเขาในคอนเสิร์ตใหญ่ประจำปีของงานคอนเสิร์ตโคตรอินดี้ที่สนามม้านางเลิ้งในวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายนนี้แน่นอน โดยที่หนุ่มต้นได้เล่าว่าเป็นงานคอนเสิร์ตที่พวกเขารอคอย ดีใจที่จะได้เจอกับแฟนเพลงตัวจริงเสียงจริง ตอนนี้พวกเขาก็ซ้อมกันอยู่ทุกวัน เพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกาย มีระวังเรื่องบาดเจ็บเพราะว่าหนุ่มต้นเองก็เคยมีปัญหาที่ข้อเท้า ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นมากจนเกือบจะหายเป็นปกติแล้ว แต่คิดว่าหายทันงานโคตรอินดี้นี้แน่นอน แฟนเพลงเตรียมตัวไปกระโดดไปจ้ำกันหน้าเวทีวงรื่นฤดี ซึ่งงานนี้หนุ่มต้นการันตีเลยค่ะว่า ถ้ารื่นฤดีเล่นไม่มัน มาเอาค่าบัตรคืนไปเลย ว้าว งานนี้มันแน่นอนค่ะ ไชโยธนวัฒน์สารภาพร้องไอกระจอกยันสว่าง เนื้อหาโดนใจไวยโจ ได้อาจารย์พยัคฆ์คุมเข้มร้องถึง 36 เทค ศิลปินหนุ่มเมืองเพชรค่ายชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์อย่างหนุ่มไชโยธนวัฒน์ก็ได้เปิดใจถึงซิงเกิลใหม่ที่กำลังมาแรงทางคลื่นวิทยุทั่วทั้งกรุงเทพและปริมณฑลอย่างเพลงไอกระจอก โดยหนุ่มไชโยถึงกับสารภาพว่าเป็นเพลงที่ร้องยากมาก โดยเฉพาะท่อนที่เลยท่อนฮุกไปแล้ว เสียงจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ไต่ระดับขึ้นไปจนถึงจุดพีค ถ้าสุขภาพเสียงไม่ดีเพลงนี้ร้องไม่ถึงอารมณ์แน่นอน พร้อมกันนี้ลูกทุ่งเพื่อชีวิตอย่างไชโยยังเผยต่อไปอีกค่ะว่า เพลงนี้ได้อาจารย์พยัคฆ์ภูวิชัย แต่งคำร้องทำนอง และได้ทีมเสรีไทยเรียบเรียงดนตรี เนื้อหาเพลงไอ้กระจอกจะคล้ายกับหิ่งห้อยกับตะวันภาค 2 ต่างกันตรงการใช้คำพูดแบบตรงไปตรงมาในอารมณ์ของลูกผู้ชายเจียมตัว ที่อยากจะเห็นคนรักได้ดี ความหมายสามารถสื่อสารกับคนฟังและกลุ่มวัยรุ่นได้เข้าใจง่าย เพิ่มเสน่ห์ด้วยจังหวะดนตรีที่หนักแน่น น่าจะถูกใจวัยรุ่น เป็นแนวเพลงลูกทุ่งที่มีความเป็นร็อกมากขึ้น หนุ่มไชโยได้เล่าให้ฟังอีกค่ะว่า เข้าห้องอัดตั้งแต่เที่ยงคืนจนสว่าง ร้องกันถึง 36 เทคไม่ผ่านไม่ถึง อาจารย์พยัคฆ์ภูวิชัยไม่ให้ผ่าน อาจารย์คุมเข้มมาก เพลงนี้ตัดแปะก็ไม่เอา ต้องร้องเป็นท่อนยาวไปเลย ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ต้องร้องใหม่จนกว่าจะได้ แฟนเพลงของหนุ่มไชโยอดใจรออีกนิด ได้ชม MV เพลงไอกระจอก เร็วๆนี้ที่สถานีไทยๆแน่นอนจ้า โยโสรยา ตามล่าหาแฟนเทวดา หนุ่มสาวชาวมหาวิทยาลัยแห่สมัครเล่น MV ลูกทุ่งสาวคนใหม่ล่าสุดของบริษัทรถไฟดนตรี โยโสรยา เจ้าของอัลบั้มแฟนเทวดา หลังจากที่ได้เดินสายโปรโมทเพลง ฉันไม่ต้องการเทวดามาเป็นแฟน โดยเดินสายขึ้นเวทีคอนเสิร์ตทั่วประเทศในจังหวัดต่างๆไปแล้ว ล่าสุดแฟนๆ ก็พากันเรียกร้อง อยากจะชมมิวสิกวิดีโอเพลง ฉันไม่ต้องการเทวดามาเป็นแฟน โยโสรยาจึงประกาศตามล่าหานักแสดงชายหญิง ชาวมหาวิทยาลัยที่มีหน้าตาดีมีความสามารถ เพื่อมาร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้หลายคน ตอนนี้ก็ได้มีหนุ่มสาวชาวมหาวิทยาลัย ส่งรูปเข้ามาให้คัดเลือกกันหลายคนแล้ว โดยสาวโยฝากมาบอกอีกค่ะว่า ตอนนี้ก็ยังเปิดคัดเลือกอยู่เรื่อยๆ ยังสามารถส่งรูปรับประวัติมาให้คัดเลือกได้อยู่ เพราะใช้นักแสดงหลายคน โดยเนื้อหาเรื่องจะเป็นเรื่องราวของชีวิตหนุ่มสาวในมหาวิทยาลัยเป็นส่วนใหญ่ คาดว่าน่าจะได้ถ่าย MV ประมาณกลางๆเดือนนี้ ส่งมาได้ทาง inbox Facebook Music Trend วงเล็บแฟนเทวดา ซึ่งสาวโยจะร่วมคัดนักแสดงในครั้งนี้ด้วยค่ะ